ค่ะชื่อธัญพรค่ะ เป็นกลุ่มวิสาหกิจ อยู่กับกัญชงมา ได้หลายหลายปีแล้วค่ะ คืออยู่ในกลุ่มตั้งแต่ปี 2557 มาแล้ว ทอกันทำกัญชงมาตั้งนานแล้ว กลุ่มของเรา ทำกัญชงเด่นเพราะ เราทำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำหมายถึงเราปลูกตั้งแต่ปลูกจนถึงแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วก็กี่ทอของเราก็คือ เราจะทอไม่เหมือนที่อื่น เพราะ ไม่เคยมีกลุ่มไหนที่เขาจะใช้เส้นดิบมาผสมด้วย คือกลุ่มของเราเราออกไอเดียมาเป็นกลุ่มแรกเลยค่ะที่เราใช้เส้นดิบมาทำ คือจะมีเส้นดิบบ้าง เส้นสุกแล้วมีบ้างค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็มีผลิตภัณฑ์เช่นเสื้อ กระเป๋า แล้วก็ มีหลาย ๆ อย่างอยู่ค่ะ
ชื่อแบรนด์อะไรนะคะชื่อยี่ห้ออะไร
กลุ่มของเราชื่อวิสาหกิจชุมชนดาวมั่งดาวมั่งค่ะ
อืม
ถ้าดูในเพจก็ดาวมั่ง ทุกคนสามารถหาซื้อในเพจได้ค่ะ
ราคาสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่คะ
ต่ำสุดก็1,000กว่า สูงสุดก็ 9,000 ถึง 12,000ค่ะ
แล้ว
คือ
เสื้อผ้าใยกัญชงมันดีกว่าเสื้อผ้าอื่นยังไง
ของเราดีกว่าเพราะเราใส่สบาย แล้วก็เราใส่แล้วถ่ายเทอากาศได้ แล้วก็กันแบคทีเรียได้
อืม เอ่อลูก
ถ้าเป็นที่เราย้อมห้อง 100%จริง ๆ เป็นห้องจริง ๆ จะกันUV ได้ถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ลูกค้าเราเป็นใครบ้าง
ลูกค้าส่วนมากจะเป็นคนที่เขารักษาสุขภาพมากกว่าค่ะ
อืม
ก็ยังเป็นเรื่องแปลกอยู่นะครับผม ครับ ครับขอบคุณนะครับ อาจารย์
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็ได้โจทย์ไอเดียดีๆนะครับ ก็คืออาจจะได้